สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมได้รับอีเมล จาก ทาง YouTube นะครับ บอกว่า วิดีโอเนี้ยครับ วิดีโอเนี้ย ได้มีการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงนะครับผม เอาละเดี๋ยวผมเข้ามาดูขั้นตอนกันนะครับว่า จะแก้ยังไงแก้ไขยังไงนะครับ
ตอนนี้กำลังดู
เขาบอกว่า
น้องซัน
มีเนื้อหาที่บริษัทเนี้ย บอกว่าแจ้งว่าเป็นผู้อนุญาตใช้สิทธิ์ นะครับ การใช้งานนะครับ แต่ว่าทาง YouTube ก็ยังไม่บล็อกโดยตรงนะครับ แต่เราจะมาแก้ไขครับว่าเพลงไหนเราจะเข้าไปดูครับว่าเพลงไหนที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับผมนี่ครับ เข้าตรงนี้เลยครับเพื่อนๆครับ เข้าไปหน้าของ YouTube Studio ครับผม แล้วก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาครับ Copyright นะครับ เป็นหน้าลิขสิทธิ์โดยตรงเลยนะครับ เพลงที่ติดลิขสิทธิ์ก็คือเพลงอยู่ตรงนี้นะครับผม เขาแจ้งชื่อเพลงมาด้วยเรียบร้อยนะครับ เขาแจ้งชื่อเพลงมาแล้วเรียบร้อย เพราะนั้นเอาวิธีแก้ไขครับ ตอนนี้คือมันผิดกฎหมายครับ ผิดกฎของชุมชน เปิดใช้งานไม่ได้ครับ แต่ว่าดูได้ครับ ดูได้ แล้วก็ไม่กระทบกระเทือนต่อ Content ID ของช่องนะครับผม แต่ว่าผิดกฎไม่ให้สร้างรายได้นะครับผมตรงนี้ แล้วก็อาจจะโดนแบ่งรายได้นะ ตรงนี้นะ โอเคครับ วิธีการคือมาคลิกตรงเพลงตรงนี้ครับ วิดีโอนี้ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ เรามากดนี่ครับผม มีให้เลือกอยู่ 3 อย่างครับ ตัดเพลงในส่วนตรงนี้ออกไป หรือว่าเอาเพลงใหม่มาใส่ Replace Song หรือว่า Mute Song ตรงนี้ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เอาลองมา ทำตรงนี้ก่อนนะครับ Time out ก็คือเอาเนื้อเพลงตรงนี้ออกไป ปิดเสียงก่อนก็ได้นะครับ ปิดเสียงก่อน
กำลังดูการ ลงโฆษณาของช่องพี่ปานแล้วนะครับ
When song play when ที่นี่ครับ เขาบอกว่า ให้ปิดเสียงเพลงเนี้ยที่ผิดกฎหมายนะครับ ให้ปิดเสียงไปเลยนะครับ หรือว่าปิดทั้งคลิปก็ได้ อันนี้เราเลือก ปิดเฉพาะ เพลงนะครับ เอาเลือกปิดเฉพาะเพลง All sound when song play นะครับ ปิดเฉพาะเพลงนี้นะครับ เราก็ กด continue ไปนะครับ หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะ replace song นะครับ ก็คือเอาเพลงของ Google มาทับของ นี่ครับมันจะมีให้เลือกเพลงนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีให้เลือกเพลง ให้เอาเพลงเนี้ยของพี่ยูเนี่ยไปทับได้เลยนะครับ ในส่วนที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้อีกวิธีการหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งครับ ก็คือ ตัดออกไปเลย ตัดส่วนไหนออกไปเลยส่วนที่มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลือกดูว่า เพลงมันอยู่ส่วนไหนนะครับ โอเคนะครับ เลือกปิดเสียงดีกว่าโอเคครับขอบคุณนะครับ เลือกปิดแล้วครับ เลือกปิดแล้วครับ Check back later นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก เกือบวันนะครับ ที่เขาจะอัปเดตให้นะโอเคครับ ขอบคุณเพื่อนครับ ค่ะ